ฝันว่าเรามีคนใหม่มาเคาะประตูก๊อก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  วันวันไม่ทำอะไร ก๊อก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  ก๊อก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  ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ ใครดูอ่ะ สวัสดีค่ะน้องชอน สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า ใครอยากติดลบมาเลยค่ะ มาเล่นด้วยกันค่ะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะพสอง
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
กินข้าวค่ะ
ว้าว อย่าลืมไปกด Subscribe ที่ช่อง YouTube นะคะ มีคนดูตั้งหนึ่งคน
ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยินเธอได้ยินฉันไหม
ได้ยิน
โอเค number one
เมื่อวานเราไปดูอะเสียงเธอเบามากเลยนะ
เราเอาปากไกลไมค์ไง
งั้นรอบนี้เธอ จะกินไม้ไว้เลยนะ
ฉันจะอมไมค์ไว้นะ
โอเคอมไม้ไว้เลย
โอเค number one อย่าลืมไปกด Subscribe ที่ช่อง YouTube นะ
เธอ ฉันสับ ฉันสับจนมีดฉันไอ้นี่หมดแล้วน่ะ
สวัสดีค่ะ หนึ่งคนที่ดูอยู่นะคะ
เขาไปไหนกันหมดละ
นั่นน่ะสิ
คุณปิ้นอยู่ในโมนเอ้ยอยู่ในโซนฟรีสไตล์
ปิ้นไม่ออนอ่ะ เอ้ยปิ้น
อืม
ไม่ยอมออกมาชวนไปแล้ว
เออ เขาโกรธเราหรือเปล่า
ไม่รู้แต่เมื่อวานนะ
อืม ยังไงดียังไงดีโอ้เจ็บอะ
ไปสองคน ไปโดดร่มสองคน
ได้นะ
จัดไป รับของก่อน
อยากทำภารกิจด้วย
ช้อปปิ้งตลาดหรือยังคะ
อืม
เธอใส่ชุดนี้เหรอ
อืมแต่ชุดนี้
เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ
ฉันเลือกมาแล้วโอเค
โอเค วันนี้เราแต่งตัวเป็นนักเรียนกันนักเรียนใสๆแป๊บนึงนะปูเป้ ขอจะแต่งตัวเป็นนักเรียนก่อน ตึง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  เป็นเด็กเนิร์ดแป๊บอยู่ญี่ปุ่นชิคุ อานาเมะ ชิคุอานาเมะ ขอเช็ค skin ปืนก่อน เด็กๆอย่าเพิ่งทักครูมาแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง มาในธีม
คุณปูเป้เข้ามาแล้วอุ๊ย
สุดปังค่ะปูเป้ไม่มีกระโปรงนักเรียนหรอ
กระบวนนักเรียนเขาต้องพูดเพราะไหม
พูดเพอสิ
มาในธีมอายุ15
โอเค แป๊บนึงเดี๋ยวไปดูก่อน
ก็มาเป็นสาวลำวง
ไม่น่าจะมีอ่ะ
ไปดูเลย
มาใส่กระโปรงวับวับแบมแบม
ไปซื้อเลยไปซื้อในตลาดมีขายเต็มเลย กระโปรงแดงก็ดีนะ
ไม่มีแล้ว
โถเป้ไม่เท่เลยอะ
ขี้เกียจเปลี่ยนอ่ะ
เป้ต้องมีไว้สักตัวนะกระโปรงนักเรียนอ่ะ
เออเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงโอ้ย
เออ ห่วย
<laughs> อุ๊ยลืมแต่งหน้าไปโรงเรียนก็เนี่ย ปากเบา
อืมแพมดูปากเราแพมดูเราทำไมแพมแต่งหน้าแค่นั้น
ๆอ่ะเรามาละ
คุณบี้ไปไหนเนี่ย
ทำไมมันเป็นกระตุกกระตุกเปล่าวะ
ยังไม่ได้ดูเลย
หรือคอมฉันกระตุก
ที่รักเอาโทรศัพท์ให้หน่อย ดึง
เธอเราไม่มีเลยมีแต่กางเกง
เธอไม่เท่เลยอ่ะเป้เธอออกจากแก๊งเราไป
โอเคเราไปก่อนนะบ๊ายบาย
แน่
<laughs>
เธออะจิตใจไม่มุ่งมั่นเลยอะ
เรามุ่งมั่นตลอดแหละแพม
อ้าวทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ยแพม
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ย แต่งหน้าแค่นั้น
เรามุ่งมั่นตลอดแหละแพม
อ้าวทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ยแพม
แพมโดดร่มไง
อือฮึ
เดี๋ยวลงแล้ววิ่งเก็บของเราก็ตายแค่นั้นแหละกูอะ
ดีมีดีมันไม่ครบแก๊งอ่ะ
เอ้ยฉันอะ เฮ้ย
พี่เธอไปไหนอะปูเป้
เธอฉันรู้สึกว่า stream ฉันกระตุกว่ะ
พี่เอ้ยพี่บอกในแชทว่าเกิดอุบัติเหตุ
ฮะ
เออลืมตอบแชทเลยเมื่อกี้อุ้ย
ทำไมวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปุริดา เธอฉันรู้สึกว่า stream ฉันมันกระตุกมากเลยอะ
พี่เป็นไรอ่ะ อุ้ยคุณพี่
เฮ้ใครทำพี่สาว
อืม
ไม่เธอกระโดด